สวัสดีครับ วันนี้ จะมา แยกหน่อ บอนเลม่อนนะครับ จะเอาลงกะละมังใบใหม่นะครับ วันนี้ถ่ายกลางคืนนะครับ มันจะแสง ไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับ พอดีว่ากลางวันผมติดงาน อันนี้เป็นหน่อที่เพิ่งแยกออกมาจากต้นแม่นะครับ จะด่างค่อนข้างสวยนะครับ เหมาะสำหรับตั้งแม่พันธุ์นะครับ หลังจากที่แยกหน่อออกมาเนี่ยจะมีหน่อติดเป็นไหลนะครับ เป็นไหลติดมาด้วยนะฮะเนี่ย มีหนึ่งไหลสองไหล สองไหลนะครับ ต้นนี้ ติดมาสองไหล ก็จะลงกะละมังละสองต้นนะครับ อันนี้หนึ่งต้น ก็กบดินไปเลย กบทับไหลไปเลยนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะแทงทะลุดินออกมาเองนะครับ ก็ กบไปเลย แล้วก็ ที่จริงถ้ามีพื้นที่นะ ลงกะละมังเดียวต้นเดียวก็พอนะครับ แต่ว่าผมไม่มีพื้นที่นะ ผมจะลงสองต้น นี่อีกหนึ่งต้นนะครับ ก็มีสองใบนะ แต่ต้นค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ติดไหลมาด้วยนะครับ เนี่ย นี่หนึ่งไหลนะ แล้วก็ไหลเล็กนี่อีกหนึ่งไหลนะครับ อันเล็กๆอ่ะ ก็เป็นสองไหลเหมือนกันนะต้นเนี้ย ก็ลงประมาณ1 เดือนก็ไหลที่ติดมาก็จะแยกได้อีกหนึ่งต้นนะ ก็กบดินไปเลยนะครับ ราก ไม่ต้องให้อยู่ลึกนะครับ เพราะว่ามันเป็นรากผิวดินนะ ไม่ใช่รากแก้ว นี่เป็นดินภูเขานะครับ ดินภูเขาผสมใบก้ามปูนะ ผมไม่ได้ซื้อดินนะครับ ผมไปขุดมาจากดินที่มันสไลด์มาจากภูเขาอะครับ พอดีว่าผมอยู่บนเขานะ ก็ หลังจากที่ ปลูกเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่นะครับ ไปเอาน้ำแป๊บนึงนะครับ นี่แหนแดงนะ ผมปลูกเอาไว้ใส่ต้นไม้นะครับ ทำปุ๋ย โอเค ก็ ใส่ไปเลยนะฮะ ให้เต็มเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะฮะ เป็นบอนเลม่อนเนี่ย เขาจะชอบน้ำนะครับ คือเราจะคอยเติมน้ำนะครับ ตลอดเลยนะ ถ้าน้ำแห้งเมื่อไหร่ก็เติมลงไป ถ้าน้ำแห้งก็เติมนะครับ โอเค กดให้แน่นๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาจะล้ม ก็น้ำกำลังพอดีเลยนะครับเนี่ยกดลงไปก็มีน้ำซึมออกมานะ ก็น้ำกำลังพอดีนะครับ กะละมัง แรกปลูกนะครับควรจะวางในที่ร่มนะครับที่แสงไม่ แสงแดด ส่องถึงนะครับแต่ไม่ได้โดนแสงโดยตรงนะ อันนี้มันอยู่ใต้ชายคานะฮะเนี่ยใต้ชายคาพอดีนะ ส่วนต้นที่โตแล้วเนี่ย ผมก็เอาออกมาวางข้างนอกนะครับ เมื่อกี้สองหน่อเนี่ยมาจากกะละมังนี้นะ เนี่ยอันนี้เพิ่งลงปลูกได้เดือนหนึ่งนะครับ เนี่ยมาจากต้นนี้นะมีสามหน่อเมื่อกี้ผมแยกออกมานะครับ มีสามหน่อนะ เนี่ยอีกหน่อหนึ่งแต่ว่า อันนี้ก็มีไหลติดมาด้วยนะครับเนี่ย หน่อเล็กนี่แต่ว่าลายสวยนะครับเนี่ย ด่างสวยนะเดี๋ยวผมเอาไว้ตั้งแม่อีกอันหนึ่ง ลงกระถางนี้ดีกว่า อันนี้กะละมังที่ผมเอาไว้อนุบาลนะครับ ผมอนุบาลเอาไว้5 ต้น เดี๋ยวตรงนี้มันเมื่อกี้ผมถอนไปขายสักต้นหนึ่งก็เลยเดี๋ยวลงใหม่ โอเค ก็กบดินไปเลยเหมือนดำนาเลยนะครับบอนเลม่อนเนี่ยเหมือนต้นข้าวเลย เรามาดำไว้ในดินโคลนนะ เนี่ย เขาก็จะ ค่อยๆโตนะครับ เนี่ยเหมือนอันนี้ไหลเล็กมากนะเนี่ยใบเดียวเนี่ย แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะค่อยๆแตกใบใหม่มานะครับเหมือนต้นนี้ ต้นนี้ผมขุดออกมานะเป็นไหลสีขาวๆของต้นนี้เลยนะคือผมทำขาดอ่ะก็เลยลองเอามาปักดูอ้าวงอกเฉยเลย อันนี้ใส่ไว้5 ต้นนะแต่ว่าผมว่าเดี๋ยวค่อยถอนออกสัก3 ต้น ก็ตั้งแม่ไว้สัก2 ต้นที่เหลือค่อยขายนะฮะ อันนี้ก็เพิ่งลงนะอันนี้ลงได้อาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียวนะครับ มีไหลแล้วนะอาทิตย์เดียวเนี่ยไหล โผล่มาแล้วเนี่ย นี่ไหลนะครับ ก็ไม่เกิน1 เดือนก็ได้ตัดนะครับ ผมปลูกเอาไว้1 1 2 อันนี้เป็น Black Magic นะ Black Magic ก็ ออกหน่อเยอะนะครับ เนี่ยนี่หนึ่งหน่อ นี่สองหน่อ แล้วก็ที่กำลังจะออกมาอีกหนึ่งหน่อนะนี่ ขี้เกียจคุยนะ น่าจะมีอีกหลายหน่อ อันนี้ ก็ อันนี้ Black Coral Black Coral พอดีผมใส่กระถางเล็กไว้ไม่ได้สนใจมันก็เลย ต้นเล็กไปหน่อย เดี๋ยวค่อยลงกระมังนะ ส่วนโมจิโต้เนี่ย นี่โมจิโต้นะ ผมพยายามจะ งัดออกมานะเมื่อกี้ แต่มันดันอยู่ลึกมากเลย กลัวว่ามันจะกระทบกับหน่ออื่นก็เลย ไม่แงะดีกว่า เดี๋ยวรอให้มันโตอีกนิดนึง นี่น้องลูกกวาด เป็นยามเฝ้าต้นบอนเลม่อนของผมนะ มีเกาะเกือบทุกต้นเลย วันนี้ก็จบคลิปกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวจะลงคลิปหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ